ก็สวีดัสสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วให้เจมส์สำหรับวันนี้นะครับก็หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปในไลฟ์ใช่ไหมว่าเว้นวันอังคารนะครับจริงๆผมก็คิดว่าไม่มาวันนี้ก็พรุ่งนี้แหละเว้นนะครับก็มาวันนี้จริงๆนะเพื่อนๆเป็น อ่าต้องบอกว่าเป็นจี้เข้ามาแทรกนะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์เหมือนกับอัพเป็นซูเปอร์ป่ะ อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับไม่จี้ Dark ที่ผมเดาไปสองเว้นอ่าก็ไม่จี้ Dark ก็เป็นจี้ gen ใหม่เว้นนี้เป็นจี้ gen ใหม่เพื่อนคือเนื่องจากตัวละครที่มันมาได้หลากหลากหลายเยอะขึ้นอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยเซิร์ฟเรานะครับก็เอาจี้มาได้แบบหลากหลายขึ้นอีกนะครับก็เลยทำให้ ตอนเนี้ย meta เนี่ยน่าจะเล่นได้หลากหลายขึ้นเพื่อน เออเพื่อนๆดูจี้นะครับที่มาใหม่นะครับก็คือจะเป็นแพ็กพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งนะครับความสามารถเนี่ยเมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างนะครับก็จะมีโอกาสตามนี้เลยติดตั้งอ่าด่านพื้นที่ตรวจนะครับอ่ะแน่นอนครับหลังจากตอนที่มันวอนมาแล้วก็ไม่ได้มีจี้ support น้องใช่ไหมเขาก็เลยมาใส่เป็นเว้นครบรอบสิบปีแทนนะครับแล้วก็เมื่อทอยเต่า double สามครั้งเนี่ยก็จะไปพื้นที่ไหนก็ได้ตามที่ต้องการนะครับแล้วก็จะมีโอกาสป้องกันขังคุกฝั่งตรงข้ามอันเนี้ยค่อนข้างดีนะเพื่อนเอามาต่อกรกับสายขังคุกสายล้มตัวอื่นด้วย แล้วก็มีพื้นที่ stop นะครับเล่นกับมันวอนโหดแน่นอนครับจี้นี้ ต่อมาครับเป็นปืนหมัดอ่าหุ่นไล่กานะครับจะเป็นป้องกัน debuff เพื่อนๆเออป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับแล้วก็ทอยเต่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเตะเตะบอลเนี่ยสาบครับไอ้จี้แบบเนี้ยผมอยากได้มานานแล้วเพื่อนแต่ซึ่งผมอยากจะเปลี่ยนแบบว่าเออ เป็นป้องกัน debuff เป็นไอ้นี่ดีกว่าทอยหน้าหลังดีกว่านะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวละครปัจจุบันเนี่ยมันทอยหน้าหลังเยอะเหมือนกันนั้นเพื่อนจี้นี้เหมาะกับตัวละครที่มีทอยหน้าหลังนะครับตัวละครไหนที่ไม่มีเตะเอ่อไม่มีสาบผมแนะนำเลยจี้นี้นะครับมีตีนแมวแนะนำให้ใส่ไปยิ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีป้องกัน debuff แล้วก็สาบแล้วก็ของท่านเตะแน่นอนครับโล่สองขั้นเอาไม่อยู่ครับสลายหายไปแน่นอนสำหรับจี้นี้อ่ะเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วสำหรับการรีวิวนะครับใครที่ทำต่อมาครับอันที่สามเนี่ยจะเป็นราชาถูกในเทศบอดี้การ์ดนะครับ ก็เมื่อฝั่งตรงข้ามเคลื่อนย้ายสองครั้งขึ้นไปนะครับก็จะส่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปยังเกาะล้างนะครับก็คือเป็นเนเทศแล้วก็เมื่อฝั่งตรงข้ามโจมตีหรือทาสีนะครับไม่ว่าจะเป็นทุบเมืองยิงระเบิดหรือว่าอะไรทาสีนะครับก็จะมีโอกาสป้องกันอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนเนเทศอัพเต็มเนี่ยน่าจะประมาณแปดสิบนะ แล้วก็นะครับที่สำคัญนะครับคีย์หลักที่เพื่อนๆเนี่ยน่าชอบกันอีกก็คือจะเป็นกันวิกนะครับเพราะว่าสายวิกก็ยังมีหลอยๆให้เห็นกันอยู่ อ่าส่วนใหญ่เนาะ ก็จะเป็นกันวิกนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆอ่ะการตามหานะครับก็ตามหาตามนี้เลยเป็นใช้สามชิ้นเพื่อนๆเป็น high-tech chip นะครับแล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนปีกนะครับแลกมาเป็น super high-tech แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแลกลูกบาศก์แสงได้ครับถ้าเราปิดมาแล้วเราก็จะไปซื้อนี่ปะซื้อนะครับ ต่อมาครับที่ที่กลับมาหลายๆครั้งเนี่ยก็จะเป็นซุปเปอร์ขุยนะครับป้ายบ่อน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นการ์ดเชิญปาร์ตี้ต้องสาปนะครับกลับมาสองจี้แล้วก็อีเวนต์ฉลองฉลองครบรอบสิบปีอ่าอย่างที่ผมพูดไปนะครับจี้โดนฉลองครบรอบสิบปีก็เข้ามาในเวนนี้อ่าโอเคเพื่อนๆเป็นจี้แจกฟรีนะครับถามว่าได้มาจากไหนอันนี้ได้มาจากอีเวนต์การแลกเปลี่ยนเนาะก็นี่เลยนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้น่าจะได้จากกล่องนะครับที่มันแจกนะเราจะมาแลกเป็นอมดาวเป็นเพชรเป็นอ่าหินเพชรได้นะครับเพื่อนแล้วเป็นกล่องของขวัญอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็น่าจะสุ่มนะไม่สุ่มก็ น่าจะน่าสุ่มแหละเพื่อนเพราะว่ามันเป็นกล่องของขวัญสามชิ้นนะครับเนี่ยสุ่มได้ของตามนี้เลยนะ ต่อมาครับก็จะเป็นรางวัลการเล่นนะครับตัวซึมไนท์ทริปเปิลเป็นเวนจี้ครับเพื่อนๆก็สลับอ่าของท่านเวนมาเรียยังลากยาวจนถึงวันที่สิบเก้าก็คือวันศุกร์นี้นะครับผมขาดต้นปาล์มสามต้นดิไม่ใช่ดิสองต้นเพื่อนก็จะปิดเว้น ก็มาดูกันนะว่าจะปิดหรือเปล่านะครับ จริงๆเว้นอ่าเว้นเนี่ยผมอยากทำจี้มากกว่านะแต่แบบ ไม่มีเพชรในการทำอ่ะเพื่อนอ่ะแล้วก็เป็นอีเวนต์ login นะครับกล่องปาร์ตี้วันเกิดนะครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดดูเพื่อนว่าเราจะได้อะไรนะครับไป น่าจะเป็นคูณหนึ่งป่ะเนี่ยอุ๊ยอ๋อเป็นแบบเลือกเหรอ อ๋อเดี๋ยวค่อยเลือกแล้วกันนะครับโอเค ผมก็นึกว่ามันเป็นแบบสุ่มแบบไอ้นี่ที่ไหนได้เป็นแบบเลือกนะครับ เอาไปดู rate อัตราการสุ่มบ้างนะครับยังไม่ดูโฆษณานะ rate อัตราการสุ่มเวนนี้น่าจะ มาอย่างมาแล้วนะครับเพื่อนชิปน่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ A บวกนะครับแล้วก็ A น่ะ หนึ่งจุดหก นะครับแล้วก็ A อีกอันหนึ่งอ่ะสามจุดโอ้โห เยอะนะเพื่อนเปอร์เซ็นต์อ่ะ สามจุดแปด แต่อีกสองอันเนี่ยน่าจะเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างออกยากนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีเวนต์เอ้า ไม่ใช่อันนี้ ผมรีบกดเกินนะครับมันอยู่อ๋ออันนี้ไม่มีครับเพื่อน ร้านค้าลึกลับมาขายนะครับเป็นอ่าโบนัสจี้ซูเปอร์นะครับแล้วก็เป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางซูเปอร์นะครับ อันนี้นะครับเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางใหม่นะครับอันนี้ใครที่สามารถ อ่าซื้อก็สามารถซื้อได้นะเพื่อนลุ้นได้นะครับแล้วก็เป็นแสงครบรอบสิบปีนะไม่รู้ว่ามีแสงอะไรดีๆบ้างเพื่อนต้องไปดูกันนะครับ ต่อมาครับ flash sale นะครับอันนี้คุ้มนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ขาดอ่าทองหรือว่าอมดาวหรือว่าเพชรนะครับในราคาหกสิบเก้าบาทมันได้สามอย่างเพื่อนเป็นการสุ่มเนาะก็ขั้นต่ำก็อย่างน้อยได้ทองอ่ะเพื่อน <laughs> ต่อมาครับตั๋วซูเปอร์นะครับแล้วก็กล่องของขวัญวันเกิดนะครับครบรอบสิบปีนะครับอันนี้สามารถมาซื้อได้และอันนี้ครับ คุ้มมากๆเพื่อนคือมันได้อ่า อินเวสสองอ่าสองพันนะครับแล้วก็เป็นตั๋วแปรรูปเพื่อนแล้วก็จะเป็นเพชรสามร้อยนะถ้าขั้นต่ำเนี่ยผมว่าจะคุ้มจริงๆอ่ะสองใบคุ้มแน่นอน แล้วต่อมาครับจะเป็นกล่องของขวัญอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อรีวิวที่หลังแล้วกันเพื่อนแล้วเป็นลูกเต๋านะแต่ถ้าใครซื้อก็สามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้เหมือนเดิมนะครับอุ๊ยอันนี้ อันนี้ผมสนใจมากที่สุดนะครับเพื่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมอยากหาหนึ่งดาวสองดาวเพื่อนหกสิบเก้าบาทเออเนี่ยสิ่งที่เราน่าเติมแล้วก็ buff นะครับอันนี้ใครอยากเล่นลีกอยากเล่นง่ายนะครับผมแนะนำให้ซื้อนะเพื่อนเก้าสิบเก้าบาทเจ็ดวันเพื่อนๆลงลีกง่ายแน่นอนนะครับ แล้วต่อมาครับกล่องรูปบาทเรียกแบบแสงนะครับอันนี้ก็จะเป็นหกสิบเก้าบาท ร้านค้าจี้นะครับมาขายตามนี้เลยเพื่อนแล้วก็เป็นกล่องสุ่มจี้เกลือนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นของทางด้านตั๋วสุ่มนะครับแล้วก็จะเป็นแสงอ่าออฟฟิกนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเบิ้ลสามสามเนาะ ไอ้แสงครบรอบสิบปีนี่มันดีป่ะเพื่อน เออผมไม่มั่นใจว่ามันดีหรือเปล่าเว้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูนะว่ามันมันมีอะไรดีๆให้เราแบบ ไอ้นี่บ้างอะ เพราะว่าครบรอบสิบปีทีหนึ่งไงเพื่อน จะมีอะไรดีหรือเปล่านะ ขอดูซิ Finally นี่ครับ อ๋อมีป้องกันขโมยเบิร์ออกกรอบแปดสิบเฮ้ยการวิการวิหกสิบเพื่อนตัดการ์ดเจ็ดห้าอันนี้ผมว่าใครที่มีงบอยากจะได้แสงรีจริงๆเนี่ยซื้อได้นะเพื่อน ไม่ได้แย่นะครับสุ่มแต่ละอันก็มีอันที่ดีแบบ สามสี่ อย่างเพื่อน โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แต่เว้นนี้เราต้องมาทำ การ์ดก่อนนะแต่ผมมีของดองจี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน ผมเปิด น่าจะไปหลายอย่างแล้วคือแบบผมเปิดเล่นไปเยอะแล้วเพื่อนเผลอแบบเปิดเล่นไปนะช่วงเว้นก่อนนั้นเนี่ย ก็ part รีแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับทางด้านการเก็บ part นะครับ ก็เราต้องเล่นดัน part แล้วก็เติมนะ part น่าจะเป็นวิธีการหาเพชรง่ายสุดสำหรับผมละเพราะว่ามันได้ขั้นต่ำคือ ห้าพัน เพชรเนี่ยเพื่อน ทำ combo อะไรเสร็จนะครับอุ้ยนึกว่า A บวกจะมาล่อถ้ามาล่อผมก็ไม่มีเพชรทำเหมือนเดิมอะ ยกเว้นเราดัน part ครบ เนี่ยเพื่อนครบเสร็จแล้วเราก็เติมแล้วเรามาทำเว้นจี้แทน แต่ผมยังไม่ปิดเว้นตัวไง นะครับอยากจะได้ตัวละครก่อนเดี๋ยวขอเอาตัวให้ได้ก่อนแล้วกันเพื่อนค่อยว่ากันเว้นจี้ครับอ่ะ มาไหมเพื่อนๆต้นปาล์มนะครับ โอเคไม่มาเพื่อนหมดไปประมาณเกือบสี่หมื่นแล้วเพื่อนตอนนี้ยังไม่ปิดเว้นนะครับค่อนข้างเกลือมาก เดี๋ยวไว้รออ่า ผมไปเล่นรอบไปหาเพชรแล้วมันเดี๋ยวมาสุ่มต่อนะครับถ้าปิดทันอ่ะแบบไม่ได้เติม part เนี่ยเดี๋ยวเราจะ run part แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำจี้ต่อเลยนะเพื่อนเพราะว่าจี้เนี่ยผมอยากจะได้มาเล่นกับน้องมันวอนก็คือไอจี้นะเพื่อนถ้าจะรอ dark เนี่ยผมคิดว่าสองเดือนนะขั้นต่ำนะครับแล้วก็เว้นหน้านะมีโอกาสเป็น dark แล้วเพื่อนเพราะว่าเว้นจี้ gen ใหม่มาตามที่ผมบอกไปนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะขอตัวไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับวันศุกร์นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น pick up ตัวละครนะครับใครที่ลองดองรอแบบตัวละครแบบกุญแจน่ะน่าจะใกล้ๆมาแล้วเพื่อนโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับน่าจะรีวิวหมดแล้วนะเพื่อนไม่มีกิจกรรมอะไรหลงเหลือนะครับอันนี้ก็อ่าครบรอบหรือวะ นี้ อย่าลืมไป login นะครับเพื่อนๆ อ่ะนะครับแล้วก็ login login แล้วก็เล่นนะครับไปโอเคเจอกันครับผม